มาทำโดนัทเค้กลาวานมสด นมสดเยิ้มๆ ราดบนโดนัทเค้กนุ่มๆ ใครทานก็ติดใจทุกคนค่ะ ด้วยงบเพียง 200 บาท สามารถทำขายได้ถึง 10 ชิ้นค่ะ สูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากๆเลยค่ะ ซอสนมสดก็หอมมันหวานฉ่ำสุดๆ ทำขายได้กำไรเยอะแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ เชฟนุ่นกลับมาอีกครั้งนะคะ กับงบน้อยรายได้ปังค่ะ รอบนี้นะคะเรามากับเมนูที่ทุกคนชื่นชอบแน่นอนค่ะ อย่างเมนูโดนัทเค้กลาวานมสดค่ะ ถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ ก่อนจะไปดูสูตรกันนุ่นฝากกด subscribe ช่อง Falcon for Professional และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้านล่างนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูใหม่ๆนะคะไปเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะเริ่มจากวอร์มเตาอบนะคะ เราจะอุ่นเตาอบอยู่ที่ 170 องศาเซลเซียสนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาร่อนของแห้งกันก่อนค่ะ เริ่มจากแป้งเค้กนะคะ ตามด้วยผงฟูค่ะ แล้วเราก็ร่อนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตีเนยกันนะคะ เราก็จะใส่เนยสดเค็มนะคะ ลงไปในโถตีเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ เราจะตีให้ขึ้นฟูขาวนะคะ ด้วยสปีดสูงสุดค่ะ พอส่วนผสมขึ้นฟูขาวแล้วนะคะ เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ของแห้งนะคะ ที่เราร่อนไว้ลงไปค่ะ และนมผงค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะส่วนผสมก็เข้ากันหมดแล้วค่ะ ปาเราเอาไปใส่พิมพ์เข้าอบกันค่ะ นำเข้าอบกันค่ะ 170 องศานะคะ ประมาณ 20-25 นาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวซอสนมสดกันนะคะ เริ่มจากเทนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ ใส่หม้อได้เลย ตามด้วยข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ และคนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะตามด้วยแป้งกวนไส้ค่ะ พอแป้งละลายหมดแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ จนส่วนผสมของเราข้นเลยค่ะ จัดวางขนมบนจานสีขาวสวยๆ แล้วราดด้วยซอสนมสดตรงกลางได้เลยค่ะ และราดคาราเมลตกแต่งด้านบนแค่นี้ก็ดูน่าทานแล้วค่ะ ตักชิมพร้อมกันทั้งเนื้อเค้กแล้วก็เนื้อครีมเลยค่ะ คือฉ่ำคือดีฟินสุดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนสำหรับทำเมนูโดนัทเค้กลาวานมสดนะคะ สามารถแอดไลน์แอดฟอลคอนคลับที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ เตรียมพบกันใน EP หน้านะคะ ว่าจะมีการเซอร์ไพรส์อะไร ว้าวแค่ไหนนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านข้างนี้นะคะ หรือสามารถติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage นกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ รับรองว่ามีเมนูเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ